สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับสู่ช่อง อภิ ชาแนล นะคะ วันนี้เรามาสนุกสนานกับขบวนนางรำ แห่ แห่แห่เฉลิมฉลองหลวงพ่อดำนะคะ ขบวนนางรำค่ะ
ก็รำสวยแท้
ไม่สวยเดี๋ยวเสียชื่อนะ
คอแห้ง
อันนี้อันนี้โฟกัสให้แล้วนะ
รอบนี้เท่าไหร่คะรอบนี้ เอามาฝาก ห้าพันพอไหมคะ
ห้าพันพอไหมบอก <laughs> สวัสดีค่ะ
นะแล้วจากนั้นก็ไปร่วมกันรดน้ำดำหัว
เหมือนเดินออกกำลังกายเนาะไม่เหนื่อย
หัววัวกัน ถือว่าเป็นประเพณีที่ดีงามของเรา ร่วมกันร่วมกินกับคุณต่อๆกันมาเป็นวัฒนธรรมประเพณีอันดีงามที่เราทำไว้เพื่อเป็นแบบอย่างให้กับลูกและหลานของเราได้ซึมซับได้สืบทอดต่อไป นะก็เรียนเชิญทุกท่านเลยนะคุณโยมนะท่านใดจะมาเป็นนางฟ้านางสวรรค์ก็เรียนเชิญนะโยมนะ มาร่วมเป็นนางฟ้านางสวรรค์กันได้ โอ้อนุโมทนาสาธุคุณโยมที่รับแบงค์แต่ไกลเลยตั้งใจแต่ดูเลยอนุโมทนาบุญเจ้าค่ะ
อ้าวหยุดเสร็จแล้ว
ขออนุโมทนาบุญนะเดี๋ยวรอติดที่
พักหยุดพัก
รถของพวกเราได้เลยนะโยมนะตอนนี้กำลังขยับไปช่วงเดือน
โอ้ยมันมันมัน
นางรำของเราวันนี้ร้อยกว่าชีวิต
ฮัลโหล
ทุกคนเลย
ตอนตอนลำนะคะพี่
วันนี้ แหมใครที่เป็นเจ้าภาพการ
วิดีโอนะ
อ่า
ทองคำ
วิดีโอนะคะ
อ้าว
เอาช่วงลำกดไว้เลยเนาะ
และนางรำก็คือ
โอเค ไม่ต้องกลับหน้าเนาะ
เดี๋ยวเดินผ่านนะ
เดี๋ยวจะไปเข้า
โอเคเดี๋ยวภาษาก็ยืนตรงนี้
อ๋ออ๋อพี่พี่พี่ทำไปอย่างเงี้ย
เออ
นะคะ
เรียนเชิญเรียนเชิญโยมนะมาจากไหน
เอาโทรศัพท์ใส่กระเป๋าให้หน่อย คนสวยคนสวย
อยู่ในรถอะไม่ไม่มีแล้วไม้หมดแล้วไง
ถือไม้สวรรค์ล่ะ
นะช่วงบ่ายไม่เป็นนะส่งน้ำนะ
โอ้ย
และอย่าลืมนะครับบ่ายโมงวันนี้ เรียนเชิญนะครับที่วัดหนองผักชีครับจะมีพิธีสรงน้ำพระในบ่ายวันนี้ และไปร่วมสนุกกับวงดนตรีรำวงย้อนยุคแต่งวงนะครับวันนี้
อ้าวจบเสียแล้ว สวัสดีค่ะ
ขอบคุณ ทุกท่านนะครับเอาพักก่อนนะครับพักผ่อนพักผ่อนเดี๋ยวผมจะขึ้นเองนะครับตอนนี้เราก็กับงานสงกรานต์เบาๆ
เจซีเจซีเจ
ก่อนนะจ๊ะนะขอบคุณนะครับขอบคุณคณะนางรำทุกคนเลยนะครับวันนี้มาด้วยหัวใจล้วนๆนะมาสร้างสีสันบรรยากาศมหาสงกรานต์
ดอกหลุดดอกหลุด พักอิริยาบถค่ะ เดี๋ยวแค่นี้แม่แสง
ที่ซอยพหลโยธิน ห้าสิบสอง ของเราครับคณะสาวมอญเมื่อยแล้วทีท่าดูท่าทางนะนะ
ตั้งนั้นนี่ตั้งนั้นเดี๋ยว
วันนี้นางฟ้าเทวดาหลายท่านเนาะ
เห็นป่ะ อุ้ยแสง
เราช่วยกันนะครับทำให้บรรยากาศงานมหาสงกรานต์ของวัดราชนิยมธรรมหนองผักชีนั้นมีความ
เดี๋ยวเอาด้านหน้ามั่ง
และที่สำคัญเป็นการสืบสาน
คลิปนี้แม่แสงเข้าลงแค่นี้ก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
งานประเพณีวันสง